ครับก็สวัสดีครับมาพบกัน ที่ป่าลุ้ยนะครับ ป่าเดิมครับ อ่าวันนี้ก็ผ่านไป สิบ กว่าวันนะครับสิบสี่วัน มาดูความโตครับ ของลุ้ยฮะ โอ้โหสุดยอดครับใหญ่มากครับ ผ่านไปสิบวัน จากที่ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ฉีดอ่าฮอร์โมนครับเร่งห่อไปครับเร่งห่อแล้วก็ปุ๋ย หมักทำเองครับ ฉีดไป นี่นะครับ โอ้ โตเร็วมากครับ เดี๋ยวก็อีกสักอ่าวันสองวันก็จะใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งรอบครับ กอใหญ่มากครับ อันนี้ก็ เริ่มเริ่มจะห่อแล้วนะครับนี่ นี่ก็ห่อแล้วเริ่มห่อแล้วแต่ยังยังไม่ใหญ่ครับห่อ นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียง เท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ ครับผมก็สวัสดีครับ